มีงานประจำครับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ถ้าถือใจเอาไอ้ยกให้ฟรี
ตาย
การโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอ้นั้นถือใจ I just wanna เป็น
แบดแบดแบดพี่
เฮ้ยใครเก็บมาได้ดาวยั่ว
ดาวยั่วเก็บ
โอ้โคตรเยอะ
น้ำเงินจะเข้าน้ำเงินจะเข้า
ใครเข้า
ชมพูอยู่ขวา
โอ้ยได้ดรอปหรือมั้งไม่มีใครเข้าอ่ะ
เอามันแม่งน่าจะเก็บหมดเลยด้วย บอกให้
เก็บหมดเลยก็กลับไง
กลับ คือรถกลับ
มองเดินละ
มองแล้วมองเดินไปตัดละ
นานไปแล้วปะผมว่า
เออนานแล้ว น่าได้ไปละ
น่าจะยังหรอก
ไม่ได้แคนเซิลแล้วเมื่อกี้
ผมว่าได้มันสิบห้านะเมื่อกี้มัน
ยงยงชุนทั้งนั้นเลยเฮีย
มันก้มลงไปเก็บ
โคตรนัวโคตรมันอ่ะ
ชุนยงชุนเอาดิ
โคตรคลาสสิก
เอาดิ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตอนหนึ่งร้อย
กูขอไปสองนะ
โอ้ยได้กัน
เอาเลยเอาเลย
กูให้กินไปสอง
เออแบ่งแบ่งไป
เฮ้ยมีคนมีมีปากอยู่
ปากปากมี
แต่มีคนไปปากผู้หญิงผู้หญิง
กูมีอีกเหรอปะกูมีเยอะเลย
กูมีสิบหกขวดอ่ะใครเอาเปล่า
เอ็นเหรอ
ยับโยกกันยับหลบด้วย
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
มีเร็วไม่เอาดีมึน
เจเนซิสรออยู่ขวาซ้ายมีใครอ่ะ
โอ้เยอะนะเนี่ย
ซ้ายไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยเขาเข้าพุ่มไปคนหนึ่งแล้วนะเขียวสวยอยู่ในพุ่มไปคนหนึ่งนะพุ่มพุ่มพุ่มตรงที่สะพาน
ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยหน้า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 บอสอะ
เจเนซิสเข้าเจเนซิสเข้า
ชมพูอยู่ขวาสุดไกลๆเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮียสีเสื้อมันคล้ายๆกันเลยว่ะ
โอ้เจสิตมาเว้ยเอาเว้ย
โคตรเยอะ
เดือดว่ะเยอะเยอะไหมวะเนี่ย
โอ้ย
ตัดพุ่มมา
เขาเต็มเขาเต็มสล็อตปะเนี่ยเจเนซิสอ่ะ
เขาตอนรับสมาชิกใหม่ไง
เอางี้ปะล่ะเขียวสวย
แล้วม่วงไปไหนอ่ะเฮ้ย
ไหนวะ
ฮะ
หรือเราจะยืนอยู่อย่างเงี้ยให้มันเข้าไปตีก่อน
เขาก็ไม่เข้า
ใช่ป่ะไอโต
อะไรนะพี่
มันอยู่พุ่มขวานี่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เป็นเนินอยู่นะ ใช่ไหมเนินเนินพี่
ให้เขาไปเก็บตรงนั้นมันอะรั่วเกิน
ภูก็อยู่อ่ะ เก็บยับอ่ะ
เซเอเลียนมาเลย
อืม
ปล่อยไหม
เฮ้ยยังจุ่มอยู่อีก
โอ้ยมีความพยายามเกิน
เกิน
ตัดเลือดอยู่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 
เขาเก็บตอนสามเอ็ด เอาหลุด
เชี่ย
ทำเพื่ออะไรวะ
ก่อกวนไงพี่ก่อกวนไง
เก็บเหรอ
เขาเก็บนะประมาณยี่สิบ
สิบเจ็ด เฮ้ยคนยี่สิบ
มีคนหนึ่งพี่ประมาณยี่สิบ
ใช่เก็บก่อน
เฮ้ย
ใครจะลง
นี่มาทำอะไรที่รถอีกแล้วเนี่ย ตัดเบรกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ใครดิ
ไม่ใช่แล้วเนี่ยทำอะไร
อันนี้ใคร
อย่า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 
ใคร
อ๋อ
โอ้
ดาดีดาดีดาดีครับดาดี
เขียวเสือลง
เสือลงแล้ว
เดิน เดินเข้าเดินเข้าหยิบของอยู่ขอบวงก่อน เดินเข้าหยิบของอยู่ขอบวง
อีกอีกสิบวิเขาได้แล้ว
ไม่น่าทันแล้วพี่วิ่งอ่ะ
ไอ้ม่วงน่าจะเข้าไปตัดม่วงน่าจะเข้าไปตัด
อีกห้าวิ
สองศูนย์ไม่เหรอเมื่อกี้มันหนึ่ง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 
เอาไง
สองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์เนี่ย
เช็คพุ่มก่อนไหมเช็คพุ่มข้างก่อนไหมเช็คพุ่มข้างก่อน
เออพุ่มข้างพุ่มข้างพุ่ม
ข้าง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 ไปสามคนพอสามคน
แบ่งมาแบ่งมาดิแบ่งมาแบ่งมาแบ่งมาหน้าหน่อย
ไม่ทันนะเว้ย
ได้แล้วมั้ง
มันตั้งแต่สิบสองนาทีแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ทัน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 ปล่อยไม่ทันปล่อย
โว้ยบวกเว้ยบวกเว้ยบวกเว้ย
รอตบนะ รอตบนะเอาให้หมดนะ
เขาเก็บหมดแล้ว
เขาเก็บหมดแล้วแต่เราเอาให้หมดนะ
จะเล่นของไหมหรือไม่หรือจะเล่นเอาหนุกหรือไม่เล่น
เล่นเล่นเอาหนุกเก็บของเลยมันไม่มีประโยชน์อ่ะ
เออ
เขาได้ของแล้วเขาได้ของแล้วชัวร์บอส
เออบอสได้ของ
เฮ้ยตายเว้ย
ได้ของแล้ว
ตาย
ไม่ใช้ของ
เฮ้ยไปพี่เราไปเก็บเคี้ยว
ไปไปไปค่ะเอามันเอามัน
หรือไม่ใช้
ไม่ใช้ไม่ใช้เอามันไม่ใช้เอามัน
ของไหมสรุปเก็บของไหม
ไม่ใช้เอามันไม่ใช้เอามันฟังผมเนี่ย
เอามันเว้ย
ลุง
พี่เคพี่เคมาช่วยพี่เคพี่เค
ข้างล่างข้างล่างเหลือข้างล่าง ขอชุบในพุ่มขอชุบในพุ่ม
ฟังข้างในจิตใจไม่อาจก้าวไปกับใครสักคน
ขึ้นเนินเอาเนินให้ได้ได้เปรียบเขาเยอะ
ตีไม้ตีดิไม้ตีดิเป็นเนินอ่ะ
เป็นเนินเนี่ยไม้เล่นดิไม้มึงทำไรไม้เล่นดิ
ฝั่งซ้ายมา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 
ช่วยซ้ายหน่อยเอ้ยช่วยซ้ายหน่อยช่วยซ้ายหน่อย
กรุ๊ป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 
ตีนตีน
เย็นใจเย็นใจเย็นครบไว้
ไปไปต้องไปช่วยไปกูเพื่อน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 
ไปกูเพื่อนกลับมากลับมา
เฮ้ยกลับมา regroup
สวยตายปะตายแล้วตายแล้ว
โคตรแรง
ไม่แรงครับเบา
เดินขึ้นเนินไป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 
ตามเลยตามเลย
ขอโทษ
ตีนตีนตีนพี่ตีน
ลงมาลงมากูเพื่อนลงมากูเพื่อนดิ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
มาฝั่งนี้
กลับมากลับมาลงตุ๊บลงตุ๊บ
ขึ้น
นั่นน่ะเหลือคนนึงอ่ะ
กลับขึ้นเนินกลับขึ้นเนิน
เอาไปจุ่มคนนึงปะไปจุ่มคนนึงปะ
กลับขึ้นเนินให้หมด
เอาเอา
กลับขึ้นเนิน
อ่ะ
ไป
แม่งล็อกอย่าง
ไม่ต้องเล่นตรงนี้แล้วไม่ต้องเล่นตรงนี้ไปเนินไปเนิน
เออ
เอ้ยพี่เจเนซิสพี่เจเนซิสกดทุกกดได้ไหมพี่ เชื่อผม
มีคนเก็บกล่องมีคนเก็บกล่อง
ดูสวยเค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 หลัง
นี่ใจเย็น
ตัวไปหลัง
เล่นไป
เล่นไปเล่นไป ตบให้หมด
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมังงามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา
กูก๊อตเว้ยกูอะฟอร์มก๊อต
ตัวพี่ของขวัญบั๊กปะเนี่ย
เออทำไมมันไม่ตาย โห
เอาล่วงไปหนึ่ง
เฮ้ยมันล็อกอะไรวะ เฮ้ย
ตัวบั๊ก
ไอ้เหี้ยมันตีกันเอง
เฮ้ยกูจะตายแล้ว ไอ้ตัวบั๊กเนี่ย ล็อกล็อกไม่ได้อ่ะ
ตัวบั๊กป่ะ
ใช่ใช่น่าใช่น่าใช่ไม่ล็อกตัวฟันไม่ล็อก
ไปลงไปขวาขวามา
ตัวฟันไม่ล็อก
ขวามา
โดนละ
ตัวบั๊กตัวบั๊กจะต่อยไม่เอาตัวบั๊กตัวบั๊กจะแทงไม่ได้
ไม่เล่นด้วยหรอกตัวบั๊ก
ไม่เล่นตัวบั๊กแทงไม่ได้
มีคนเก็บกล่องค่ะมีคนเก็บกล่องค่ะ
เฮ้ยไม้ยืนไม้หน้าเลยไม้ยืนหน้าเลย
มีคนเก็บกล่อง
เออเหลือนิดเดียวแล้ว
เขารีมานะ
มีคนเก็บกล่องค่ะ
ไม้เล่น
เชื่อได้เชื่อได้เชื่อได้
ไม้เล่นเนิน
มีคนเก็บกล่องค่ะเก็บกล่องสู้ไว้
อย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานๆสไตล์บ้านๆสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อเป็นสีดำมีงานประจำครับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
ถ้าถือใจเอาไอยกให้ฟรีๆ
ตาย
การโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ I just wanna
แดดแดดแดดพี่พี่หัวยิงถูก ตาลอดอย่าทำแดดหนูดิ
ไอ้ไม่ใช่แดดไม่ใช่แดดพี่
แดดหนูแดดหนู
ก็ไม่ใช่แดดพี่ไง
สักขวดไหมพูดสักขวดไหมพูดสักขวดไหม
เออไม่มีเลื่อนจริงนะ
ขอปั๊มมาขวดหนึ่งได้ไหมอ่ะพี่
มากูก่อนเรามากูก่อนเลยแค่ไหนเนี่ย
เนี่ยเหลือแค่นี้สักขวดไหมคนละขวดไหม
คนละขวดก่อนได้ไหมอ่ะ
ศักดิ์ศรีเหรอ
เออศักดิ์ศรีว่ะ
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีก็ใส่ตลอดเลยเราทั้งหมดอ่ะ
มา
ผมปั๊มแล้วซื้อต่อก็ได้ผมไม่ไหว
เดี๋ยวพี่อ้วนเอาเออกูซื้อต่อด้วยอยากเล่นว่ะ
อยากเล่นว่ะไม่ไหวว่ะ
เอายังเอายังไปยัง
ไปยังไปดิ
กูสองขวดด้วย
ลุยที่สุดซื้อต่อไว้ ไปเว้ย
อันนี้พวกกูปะเนี่ย
ใช่ ไม่ชุบไม่ชุบไม่ใช่ของ
ใช่พี่ผมใช่
เอาชุบสามคนเอาชุบสามคน
เอาบอสไปเอาบอส
ไปเอาไป
ดูหลังให้หน่อยดูหลังให้หน่อย
ตามตามไปตามไปของปีศาจ
เออเอาไปชุบเอาไปชุบไปให้เขาตามมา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 
ด้วนกลับไปสวนพี่ ด้วนกลับไปสวน
ชุบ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 ใครใครใครตื่นแล้วไปเล่น
ในตามเลย
ผมกดแล้วมันไม่ติดนะเมื่อกี้
เป็นน้อง
สวยสวย เฮ้ยเร็วโดนหลัง
ไม่ผมเก็บผมเก็บไม้ไม่ได้เลยเมื่อกี้
กดไปกดไปใช่ไหมได้ปะ
สวยแก้วสวยแก้ว
เฮ้ยได้อยู่เล่นเลยได้อยู่เล่นเลย
เลยเลยเลยเล่นเลย
ของหมดเลยครับ
เล่นเลย
ที่ที่เออเอา
สู้ได้สู้ได้เอาดิ
เขี่ยให้หมด
เอเลี่ยนกูขึ้นและเอเลี่ยนกูขึ้นเอเลี่ยนกูขึ้น
กินลีกินลีไป
เอา
มึงดีได้ป่ะมึงดีได้ป่ะ
ยาวไปน้อง
เออเว้ย ตึง
หมดแล้ว
ตึงเกินเฮ้ยไปดูที่กล่องไปดูที่กล่องไปที่กล่องเฮ้ยมึงชุบกูดิ
ชุบบอสดิให้บอสสั่งอ่ะ
อยากเล่นว่ะ
ชุบบอสไปชุบบอสไป ตัวบั๊กยังอยู่อยู่เลย มันล็อกไม่ได้ตัวนั้นอะ เอ้หมอไม่ได้ฟังเพลงเลย แต่ผมว่าเจเนซิสน่าจะได้ของไปแล้ว
มึงอุ้มกูดิกูว่าชีวิตมึง
แล้วเมื่อกี้คือปั๊มอะไรไม่ได้เลยลืมไปเอาของเก็บไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อเจนสิทธิ์น่าจะได้ไปนานแล้ว
เมื่อกี้บอสบอกให้ปั๊มแล้วผมก็ลืมเก็บเอาของเข้าช่องหมดแล้วไงพี่
โดบักจัดหักของขวัญน่ะ ไม่โดนเลยนะ
เราฆ่าไม่ได้ด้วยประเด็น
อมตะจัดอะ สนุกครับรอบนี้สนุกครับไม่ดังดีมากดังไปหรอเสียงผมดังไปหรอ ขอโทษครับ ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม
ปลาร้อยอัน
แค่นั้นใช่ไหม
ใช่